กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับก็ผมสแสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกงองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่านไปเรียนเร็วหน่อยนะครับท่านชักช้าไม่ได้ครับเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีประสอะไรจํานวนการผลิตติอยู่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่นำมัครับเหรียญที่ผ่านกรใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไรนะครับสำหรับวันนี้ผมจะไม่ได้มาบอกเก่าอะไรครับผมจะมาบอกว่าจุดขายของเหรียญนี้ปีพศนี้อยู่ตรงไหนนะครับท่านนี่ครับมาดูครับลักษณะของเหรียญก็เช่นเดิมครับท่านเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดครับคิวบนิเคิลอยู่ด้านนอกส่วนั้นในก็สีทองล้วนล้วนนะครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ไม่ทําการล้างครับก็เลยดําปีแบบนี้ครับท่านไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกแน่นอนครับจุดแรกที่จะรับซื้อใช่ไหมครับจะบอกเลยครับนี่ครับตรงกลาง คิวเปนกเกิลกับสีทองต่อกันนี่ครับเนี่ยติดต่อกันนี่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมีรอยแตกเลาครับเขาเรียกว่าเหรียญใส่ไตครับท่านนี่ครับลักษณะในแบบนี้ครับนี่ครับแล้วมาดูด้านหลังครับนี่ครับยิ่งไปกันใหญ่นะครับนี่ไหมแตกใหญ่กว่าเดิมครับเนี่ยด้านหลังครับนี่ครับคิวเปนิเกิลกับสีทองนะครับถ้าล้างออกแล้วท่านจะเห็นเหรียญแบบสามขอบทันทีนะครับเพราะว่าสีทองจะมีอยู่สองขอบครับอยู่ตรงกลางนี่ครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยอักษรบิวพอชององันห้ายสามสิบสองครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่านในระดับ u ู C ในเหรียญที่ปกตินั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้ยหสบาทครับ u ู C นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสี่ิเอ้สา0สิถึงสี่สบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านพูดกลับไปกลับมาแล้วก็ผิดอยู่เรื่อยเลยครับเนี่ย สวยงามมากนะครับมีสองจุดครับจุดหนึ่งคือจุดนี้ครับจุดที่สองคือปีสามสองนี้นะครับถ้ามีแบบนี้ครับท่านจะได้กี่ครับหนึ่งร้อยไอ้สองร้อยบาทถึงสามร้อยบาทเลยนะครับจบคลิปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนๆ้องถอดดูดีมีความสุขสัตว์นะครับท่านเพราะว่าเหรียญุกวนนี้มันหายากขั้นพุ่นพุ่นนะครับท่านรีบหารีบเก็บ ให้ไหวเลยนะครับก่อนที่เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญรอเก้านาคา